สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ วันนี้จะขออนุญาตแหกกฎแล้วก็นำเสนอสักคลิปหนึ่งสำหรับท่านที่ชอบชมนะครับ หรือ ท่านที่มีความจำเป็นอยากจะเข้าไปเทียบเคียงและศึกษา ดังนั้นเหรียญที่ผมจะนำเสนอเหรียญนี้คือรุ่น ปลดหนี้ 40 บล็อก 10 นิ้วนะครับหลังยันทะลุ ซึ่งมีความใกล้เคียงพอสมควร ในลักษณะที่ดูตาเปล่า จะดูไม่ออกเลย ถ้าอยู่ใน2ใน4หรืออยู่ในตลาดนัดที่อยู่ในระหว่างที่ช่วง 50-50 หรือช่วงจะต้องตัดสินใจมีโอกาสพลาดสูง ดังนั้นก็เลยมีความจำเป็นจะเอามาเทียบเคียงให้ชม แต่ว่าจริงๆ นโยบายก็คือไม่มีเจตนาจะเอา เหรียญเก๊มาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่บังเอิญเรามีเหรียญแท้ขนาบเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนแล้วจะมีรูปภาพบรรยายอธิบายไว้ครบถ้วนนะฮะเพื่อป้องกันการสับสนสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับ ดังนั้นก็เพื่อประโยชน์ของผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม ให้มีอะไรมาตรฐานแยกแยะได้อย่างชัดเจนถ่องแท้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็อยากจะฝาก เรียนเผื่อทราบเอากันเอาไว้ทุกท่านเลยนะครับสำหรับท่านที่ส่งพระมาให้ผมเช็ค แล้วก็ส่งพระมาแบ่งปันก็ตาม ถ้าหากว่าเก๊เนี่ยผมส่งคืนให้ท่านถ้าท่านต้องการรับคืนนะครับ แต่ก่อนส่งคืนให้ท่านนั้นเนี่ยผมขออนุญาตจะทำคลิปนะครับ ดังนั้นถ้าเงื่อนไขนี้ไปด้วยกันได้ท่านส่งพระมาเช็คได้ ส่งพระมาขายได้ตามปกตินะครับ ดังนั้น ถ้าเหรียญไหนที่น่าสนใจผมจะลงคลิปแล้วมีเหรียญแท้ประกอบ เพื่อเผยแพร่ นะให้เพื่อนพ้องน้องพี่นักสะสมรุ่นใหม่ๆได้เข้ามาศึกษาค้นคว้าว่าถ้าหน้าตาแบบนี้มีโอกาสเก๊สูงนะครับ แต่เก๊แท้แบบไหนอย่างไรนะ ใกล้เคียงมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ท่านก็จะได้มีจุดจดจำจุดสังเกตดังนั้นบริษัทนี้บล็อกนี้พิมพ์นี้เนี่ยมีความใกล้เคียงพอสมควรนะครับ ดังนั้นทุกคลิปทุกครั้งก็ไม่ลืมสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักเล็กน้อย ครับ ก็ช่องพระแท้สบายใจ Facebook ID Line เบอร์โทรศัพท์เลขที่บัญชีนะครับ แล้วก็ใบรับประกันเช่นเคยนะครับ ทุกคลิปทุกครั้งจะแปะไว้กันที่มาถามใต้กระทู้ว่าติดต่อได้ที่ไหนอย่างไรนะครับ ช่วงเวลาติดต่อก็ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มโดยประมาณ อาจจะก่อนนั้นก็ได้หรือหลังนั้นเล็กน้อยได้นะครับ ก็ไม่ได้ฟิกตายตัวแต่กลมๆประมาณนั้นท่านจะได้รับความสะดวกนะครับ เดี๋ยวมาชมคลิปชมภาพกันครับ ก็จะแบ่งปันกันชมเอาไว้นะครับ ครับเดี๋ยวมาชมครับ ก็นี่คือเหรียญแท้ นี่เหรียญของผมเหรียญแท้นะครับบล็อก 10 นิ้ว นะครับ 10 นิ้วสั้นหูบาง หลังยันทะลุนะครับในประมาณนี้ นะครับ ดังนั้น ก็คือเหรียญที่ จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า เก๊ที่เขาเก๊มาใกล้เคียง แล้วก็ถ้าอยู่เหรียญเดียวเพียวๆโทนๆเนี่ยท่านมีโอกาสหยิบแน่นอนนะครับ ดังนั้นก็เพื่อจะมาเตือนติงกันเอาไว้นะครับให้เกิดความกระชับและรู้เท่าทัน ในลักษณะเหรียญเก๊แท้อย่างไรแยกกันให้ออกนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่ๆหรือผู้ที่กำลังศึกษาแล้วก็เคยมีอดีตผิดพลาดมาก็ จะได้ไม่ต้องผิดพลาดอีกต่อไปนะครับ ดังนั้นนี่คือเหรียญ ของน้องชายนะครับ ที่ผมตีเก๊นะครับ ผมตีเก๊ก็แปลความว่าเป็นเหรียญที่ผมไม่ได้เช่า ผมจะตีเก๊แต่เหรียญของน้อง หรือผู้รู้หลายท่านอาจจะ แย้งว่าแท้ก็ได้นะครับแต่ว่า เพียงแต่ว่าเอามายืนยันกับผมได้นะครับมันมีข้อสังเกตและเปรียบเทียบกันนะครับ ส่วนตัวตัด นะครับส่วนตัวตัดอันนี้ให้ชมเหรียญเคลื่อนไหวซะก่อนว่าผมมีเหรียญแท้ประกอบในการอธิบายนะครับไม่ได้ไปเอาภาพล้วนๆมานะครับแล้วเหตุจำเป็นจะต้องไปอธิบายในภาพก็เพื่อให้เกิดความกระชับและเข้าใจแล้วก็ทำเวลาได้รวดเร็วเพราะถ้าอธิบายก็ต้องอธิบายกันให้เป็นให้ลึกนะครับรู้เท่าทันเลยทีเดียวเหรียญเดียวคลิปเดียวจบ EP เดียวจบดังนั้น ปลดหนี้ 40 ผมเคยอธิบายไปแล้วนั้นเหรียญนี้มีความละม้ายคล้ายกันมากก็ที่ผมเคยเรียนว่าอย่าเพิ่งไปตีเหรียญท่านใดท่านหนึ่งเขาเก๊เพราะลักษณะข้างหลังเหรียญเนี่ยมันมีความยับยู่ย่นคล้ายๆกันนะครับแต่มันมีความแตกต่างอยู่สำหรับคนที่ดูบ่อยๆนะหรือ ต่างแบบตาเซียนนะครับประมาณนั้นตาเซียนก็จะมองแป๊บเดียวนะครับแต่ อย่างผมไม่เซียนก็ต้องอาศัยพินิจพิเคราะห์ที่ มันมีความชัดเจนแล้วเอามาอธิบายได้นะครับคือเป็นเหรียญที่ผมไม่เช่าก็ผมต้องตีเก๊ไว้ก่อนเป็นเหรียญที่ผมไม่กล้าเช่านะครับก็เอาประมาณนั้นนะครับงั้นเดี๋ยวไปชมภาพกลางแจ้งนะวันนี้ครับ ครับมาชมเหรียญแท้ที่ผมถ่ายภาพไว้แล้วผมจะอธิบายประกอบนะครับ ดังนั้นก็เพื่อจะให้ท่านดูหน้าดูตาซะก่อนแล้วก็แต่การอธิบายจะมีความยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับท่านดูหน้าดูตานิดหนึ่งจะใกล้ไปนิดหนึ่งครับผมไม่สามารถให้ถอยให้มากกว่านี้ได้แล้วก็ต้องคอยเอามือแตะ iPad อยู่ตลอดเวลานะครับไม่งั้นจะดับนะครับอันนี้คือเหรียญแท้ของผมที่อธิบายท่านดูไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญของน้องชายนะครับนี่เหรียญ คือเหรียญแบบที่กากบาทสีแดงคือของน้องชายนะครับที่ผมตีเก๊นะครับ ผิดพลาดคลาดเคลื่อนขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญที่ผมไม่กล้าเช่านะครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับอันนี้เหรียญของผมนะครับดังนั้นตามวงหรือว่าตามวงที่ผมวงเอาไว้เนี่ยท่านดูนะครับวงที่ผมวงเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายในวงให้ชมนะครับของน้องเนี่ยที่วงเอาไว้นะครับนั้นเลื่อนให้ดูตรงนี้ซะก่อนนะครับเลื่อนให้ดูเพราะว่าเผื่อเวลาอาจจะไม่พอเมื่อกี้อัดไปแล้วคลิปหนึ่งเวลาไม่พอก็ กลางคันอยู่ก็เลยเริ่มใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ นี่โค้ดนี่ผมให้ประโยชน์ในลักษณะตีตอกตะแคงข้างก็ถือว่า เป็นไปได้ในลักษณะตอกผิดตอกถูกนะครับในลักษณะอันนี้คือในลักษณะขอบเหรียญหูตัดเดี๋ยวอธิบายให้ฟังบ่อยๆนะครับแต่ให้ชมลักษณะคร่าวๆก่อนนะครับ ทีนี้ผมเข้าเรื่องเลยนะครับว่าหน้าตาเมื่อกี้ดูไปแล้วนะครับนี่เหรียญแท้ นะครับเหรียญแท้ ในลักษณะประมาณนี้เนาะเอาละเนี่ยประมาณนี้นะครับ และท่านดูตรงที่ผมวงเอาไว้นิดนะครับว่าผมวงไว้เพื่ออะไรนะครับให้ท่านสังเกตไปวงอันแดงอันนี้เหรียญของน้องชายอันแดงแดงท่านดูตรงวงนะครับ นั้นท่านดูตรงวงดูตรงยันตรงนี้นะครับ ดูตรงยันตรงนี้นะครับนะท่านดูตรงยันตรงนี้จะมีปลายยันขาดนะครับแล้วท่านดูตรงยันตรงนี้เนี่ยร่องนี้ขาดนะครับแล้วท่านดูตรงเปลือกตานะครับเปลือกตาของ พระสังกัจจายท่านเนี่ย จะมีความแปลงไปนะครับแล้วก็หูนะครับหูแล้วก็ยันตัวนี้ตรงรอเรือ2ตัวเนี่ยนะครับแล้วก็มือหัวแม่โป้งนะครับทีนี้ท่านกลับมาดูเหรียญของผม นะครับถ้าดูกลับมาดูหัวแม่โป้งของผมนะครับนั้นผมอธิบายแล้วท่านไปเทียบเคียงดูได้นะครับดูเปลือกตาของผมนะครับ แล้วก็ดูยันตัวนี้นะครับมีความแหลมคมนะ แหลมออกไปเหมือนยันของปลดหนี้40ปลดหนี้ปี36นะครับหลังยันอุณาโลมตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้ยันอะไรไม่ทราบนะครับ ดังนั้นก็มาดูยันตัวนี้นะครับตัวนี้จะมีความไม่ขาดใช่ไหมมันบุบเหมือนกันแต่ไม่ขาดนะครับไม่ขาดนะครับไม่ขาดนั้นรอเรือตัวนี้จะมีติ่งแหลมหรือมีเสี้ยนแหลมออกมาชี้ออกมาเหมือนพิมพ์ใหญ่ของพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกปี39ที่ผมอธิบายที่มือพระพุทธเจ้าท่านเนี่ย มีติ่งเนื้อแหลมๆเสี้ยนแหลมๆเนี่ยโผล่ออกมาปลายนิ้วแล้วก็ส่วน หัวแม่โป้งของพระสังฆจายเห็นไหมฮะ นะ แล้วความแน่นตึงของพิมพ์องค์พระสังฆจายนะครับเอาท่านดูความแน่นตึงก่อน เห็นไหม ท่านดูใกล้ๆผมซูมใกล้ๆให้ดูเห็นไหมจะมีรอยปรุประ จะมีความไม่เรียบตึงนี่คือลักษณะของเหรียญที่ผมตีเก๊นะครับ แต่อาจจะแท้ก็ได้นะครับ นะอาจจะคลาดเคลื่อนก็ได้แต่ว่าคือผมแค่ผมไม่ได้เช่าเหรียญนี้ผมไม่กล้าเช่าที่จะไปแบ่งให้ใครเพื่อนพ้องน้องพี่ได้อีกต่อไปก็คือว่าดังนั้นท่านดูวอแหวน นะครับคำว่าวัดดอเด็กด้วยนะดูดอเด็กด้วยดอเด็กวอแหวนดูให้ดีนะครับแล้วก็ใต้วอแหวนจะมีไข่ปลาตรงนี้แล้วก็จะมีริ้วเนื้อตรงนี้นะครับนะริ้วเนื้อตรงนี้ที่ผมอธิบายไว้คลิปนู้นเลยว่า อ๋อ ให้ต้องมีตรงนี้ถ้าไม่มีตรงนี้เอาวางนะครับแล้วถ้าไปดูเหรียญเห็นไหมนี่ก็มีนะครับมีนะติดหน่อยๆนะครับท่านดูนะท่านดูนะติดหน่อยๆแต่ริ้วเนี้ยจะมีความยับย่น จะมีความยับย่นดอเด็กก็มีความแปลงท่านดูควบคู่กันไปนะครับสิ่งที่ผมอธิบายนะครับเห็นไหมอันนี้ดอเด็กฐานดอเด็กในเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีริ้วเนื้อในที่เห็น ผมแค่อธิบายไว้คลิปแรก EP 1นะครับตอนแรกเลย ก็คือล่องแล้วล่องเนี้ยหรือปื้นเนื้อหรือริ้วเนื้อเนี่ยยาวไปถึงนู่นนะจะมีลายๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าอะไร ไม่สามารถลบเลือนได้เนื่องจาก กำแพงกั้นตรงนี้เขาได้ปกป้องสิ่งตรงนี้เอาไว้นะครับตลอดจน ไข่ปลาตรงนี้นะครับ นะไข่ปลาตรงนี้ อันนั้นพอมาดูเหรียญเนี่ยจะมีความแปลงความเพี้ยนไปนะเส้นที่ว่าเห็นลายๆเหมือนกันแต่มันไม่เป็นเส้นนะครับไม่เป็นเส้นเอาไปช็อตต่อไปอันนั้นถ้ามาดูขอบตัด นะพอไปไวนะเดี๋ยวเผื่อแบตไม่พอหรือว่าเครื่องผมอุบิเหตุมันมีปัญหาเมื่อกี้นี่ทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะจะกินเวลานิดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับผมถอยหลังหน่อยเนาะ ถอยหลังหน่อยจะพอเห็นโอเคโอเคครับเนี่ย เดี๋ยวผมกลับมาอีกนิดหนึ่งโอเค พอเห็นไหมเอ่ยเนี่ยครับเนี่ยครับขอบตัดนะท่านดูขอบตัดไปพลางๆนะอาจจะมีความยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับท่านดูนะขอบตัดผมต้องมือแตะอยู่เลยนะครับ ขอบตัดเนี่ย มีความคล้ายคลึงถ้าเป็นเหรียญเพียวๆเหรียญเดี่ยวเหรียญใดเหรียญหนึ่งท่านเจอเนี่ย ท่านจะมีความทีนี้มันแปลงอยู่ใช่ไหมกากบาทนั่น คือเหรียญของน้องและส่วน ถูกนั่นคือเหรียญของผมนั้นท่านดูตัวตัดนะมันมีความแปลงไปนะท่านดูหูเหรียญตรงนี้นะที่ผมอธิบายนะท่านดูหูเหรียญใช่ไหม หูเหรียญเหรียญเนี่ยจะมีความปลิ้นเยินมาเล็กน้อยนะครับเนี่ยจะมีความปลิ้นเยินมาเล็กน้อยอันนี้เรียบตึงคล้ายๆกันเลยนะคล้ายๆเลยนะ ดังนั้นแต่เพียงแต่ว่าคมเขี้ยวมันดูแวบๆคล้ายกันอยู่คล้ายกันอยู่นะครับคล้ายกันอยู่แต่ส่วนไม่คล้ายมีอยู่ ส่วนที่ไม่อยู่ในตำรามีอยู่เนี่ยครับ ขอบตัดที่ว่าเป็นมะละนะครับดังนั้น พิมพ์เนี่ยจะมีความเป็นมะละน้อยอยู่นะครับพิมพ์10 นิ้วหูบางหลังยันทะลุเนี่ยจะมีความเป็นมะละน้อยอยู่นะครับ จึงทำให้เหรียญทำเลียนแบบมาทำได้คล้ายคลึงพอสมควรนะครับแต่สิ่งที่เราจับผิดได้ก็คือว่าอันนี้มะละทั้งบนทั้งล่างเห็นไหมมะละทั้งบนทั้งล่างนะครับส่วนพิมพ์ของ เหรียญของผมจะมีมะละด้านเดียวข้างล่างนะมะละเป็นปื้นนี่มะละทั้งบนทั้งล่างนะครับมะละตรงบนด้วยขอบตรงบนก็แปลว่ามาตรฐานในการตัดมันคนละตัวกันนะครับมาตรฐานการตัดคนละตัวกันมาดูฝั่งนี้บ้างเห็นไหมมาดูฝั่งนี้บ้างเหรียญกากบาทจะมีล่างมีบนแล้วเหรียญของผมเนี่ยจะมีเหรียญเดียวนะเหรียญที่ผมนำมาสาธิตให้ดูเนี่ยถ่ายรูปมาให้ชมเนี่ยนะครับ ดังนั้นก็คือหูเหรียญ นี่เหรียญแท้เหรียญของผมนะครับท่านดูนะหูเหรียญจะเป็นโดนัทและมีการเจาะนั้นร่องรอยที่ผมอธิบายไว้ร่องรอยของการมาร์กจุดเอาไว้เห็นยังเหลือเห็นรอยบุ๋มรอยบุบยังเหลือเห็นนะฮะแต่ขอบตัดตรงนี้จะคล้ายๆกันแต่เพียงแต่ว่าเขี้ยวไม่เหมือนกันนะครับขอบตัดก็ทำใกล้เคียงนะครับขอบตัดทำใกล้เคียงนะดังนั้นอันนี้ดูอีกอันหนึ่งนะครับดูของน้องที่กากบาทนะถ้ากากบาทแปลว่าไม่ใช่ของผมนะครับของน้องที่จะส่งคืนดังนั้นท่านดูไอ้ตรงนี้รอยบุ๋มรอยยุบไม่เหลือร่องรอยเห็นแล้วรูกว้างกว่านะขอบตัดคล้ายๆกันที่ผมเรียนไว้นะครับส่วนความเป็นโดนัทไม่ให้ไปไวๆนะครับโดนัทไม่โดนัทได้ดูนะครับอันนี้ของผมนะครับเหรียญท่านดูหูเหรียญไว้นะครับดูหูเหรียญไว้โดยประมาณนะครับเลื่อนไปไวๆดูหูเหรียญไว้นะ ดูหูเหรียญไว้นะครับมันจะมีความแปลกทีนี้ดูหูเหรียญเทียบชัดๆเลยเห็นไหมเหรียญนี้จะมีไม่โดนัทนี่โดนัทนี่จะมีกลมบ้อง เนื้อตรงนี้อวบอูมกว่าเนื้อตรงนี้แป้วเสี้ยวบางนะครับเวลาเจาะลงไปอะไรต่างๆนะก็จะมีความเพี้ยนอันนี้โค้ดเราไม่ตีนะโค้ดมีโอกาสดูผิดได้นะครับโค้ดเนี่ยเพราะว่าโค้ดเนี่ยการใช้มือตอกตอกซ้ายตอกขวาตอกลึกตอกตื้นแล้วก็ ตอกเอียงตอกไม่เอียงนะครับไอ้สีเขียวเครื่องหมายถูกนั่นคือเหรียญของผมนะครับเหรียญกากบาทของน้องเขานะครับ อันนี้คือขอบตัดที่ผมเคยเรียนไปแล้วมันมีความยับย่นโดยธรรมชาติของเหรียญอยู่นะครับจะเพิ่งไปตีพระท่านใดท่านหนึ่งว่าเก๊นะครับเนี่ยเป็นลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ของผมนี่เนี่ยแต่เหรียญนี้เห็นไหมเหรียญนี้จะมีความตื้นเบอร์ ตื้นเบอร์ก็คือไม่มีตรงนี้ เนี่ยฮะไม่มีริ้วตรงนี้ครับไม่มีริ้วตรงนี้ข้างนอกไม่ต้องดูนะครับดูข้างในไม่มีหลักลักษณะปั๊มกระแทกหรือรอยเสี้ยนรอย เป็นริ้วร่องให้ได้เราได้จดจำเห็นไหมตรงนี้ไม่มีแล้วก็เหรียญจะตื้นเบอร์นะครับท่านดูฝั่งนี้ ผมเทียบไปดูสองฝั่งแต่การยับย่นเขาทำมาคล้ายกันเห็นไหมขอบเหรียญนะครับแต่ว่าในขอบนี้ที่เป็นลักษณะเป็นเสี้ยนเหมือนปลดหนี้บล็อกทองคำที่ผมอธิบายนะจะมีแก้มเนื้อตรงนี้นะที่เป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยวเป็นรอยปั๊มกระแทกรอยแรงอัดอยู่นะครับนั้นเลข5แล้วก็ขอบเหรียญคล้ายคลึงกันที่ผมเคยเรียนว่าอย่าเพิ่งไปตีเหรียญใครเขาเกเพราะว่าลักษณะความยับยุยี่จะประมาณนี้นะฮะท่านดูนะครับ ดังนั้นท่านดูเหรียญเขียวข้างนอกคือของผมใช่ไหมท่านดูความแน่นตึงของเหรียญลักษณะความคมคาย นะฮะแต่ความยับยุยี่จะเป็นประมาณนี้อยู่ที่ผมเรียนไว้ว่าอย่าเพิ่งไปตีเหรียญใครเก๊ต้องดูให้ถ่องแท้ดูให้ขาดเลยแล้วมีจุดอธิบายเขาได้เห็นไหมมีริ้วคล้ายๆกัน ถ้าไปเจอเหรียญเดี่ยวเหรียญโทนเนี่ยเจออยู่คนเดียวใส่ถุงพลาสติกหรือเลี่ยมมาก็แล้วแต่เสร็จเลยนะครับเพราะราคาโยโยนท่านนะครับท่านจะเสร็จเลยนี่ครับหูเหรียญนะครับหูเหรียญนะหูเหรียญจะมีความปริ้นกว่ากันเล็กน้อยนะครับเหรียญกากบาท แล้วก็ท่านดูที่เลข2นะเดี๋ยวผมดึงให้ดูใกล้ๆนิดหนึ่งท่านดูที่เลข2นะครับ เหรียญเนี่ยเลข2ของน้องนะครับท่านดูเลข2ของผม ไปไหนเอ่ย ท่านดูเลข2เนี่ยของผมเนี่ยท่านดูเลข2นะท่านจำเลข2ให้ดีนะครับเลข2จะต้องเป็นกลมบ้องรูลึกนะครับไม่ตื้นเบอร์แบบนี้นะเห็นไหมเลข2นะผมให้ดูทุกมิติเลยนะครับหมดแล้วนะครับหมดแล้ว นะครับหมดแล้ว ครับก็ขออภัยเพื่อนพ้องน้องพี่สำหรับท่านที่ใดก็ อาจจะไม่ชอบหรือว่าถ้าชอบก็เข้ามาชมนะครับถ้าไม่ชอบก็ขออนุญาตเลื่อนผ่านไปเพราะว่าผมอาจจะทำไว้แปะเอาไว้สำหรับท่านที่ชอบกันแล้วกันเผื่อว่า คลิปแรกที่ทำไปคลิป2ที่ทำไปเนี่ยก็ได้รับการตอบสนองพอสมควรมีคนเข้ามาดูหลายคนนะครับ มาดูหลายร้อยครั้งก็เลยเห็นว่า ท่านมีเวลาก็เข้ามาศึกษาเพิ่มเติมได้เพื่อว่าชี้เก๊แท้เนี่ยฮะหูจะคากนิดหนึ่งนะท่านดูนะดูแว่วๆเนี่ยถ้าดูตาแบบเซียนก็จะแวบหนึ่งก็จะพอเข้าใจได้แต่ว่าการถ่ายภาพผมไม่ได้เอาเหรียญเก๊มาเทียบนะผมไม่ได้เอาองค์ครูมาเทียบผมก็จะดูยากนิดหนึ่งนั้นเหรียญของผมมีเป็นร้อยรุ่นแล้วงั้นผมไม่ได้แม่นทุกรุ่นทุกเหรียญนะครับเพียงแต่ว่าแต่พอดูได้ถ้าดูหน้าผมจำได้ผมคุ้นผมให้ส่งมาก่อนนั้นเราเข้าใจตรงกันว่าถ้าผมให้ส่งมาเนี่ยท่านได้ส่งกลับแน่ผมเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้นะครับแต่ว่าเงื่อนไขก็อย่างที่เรียนย้ำตรงนี้นิดนึงว่าขอได้ ถ้าผมสนใจผมจะขออนุญาตเอาเหรียญของท่านมาเผยแพร่ เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดกับนักสะสมรุ่นใหม่ๆได้เข้ามาเยี่ยมชมว่าเก๊แท้มันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวดูสำทับอีกนิดหนึ่งนะครับสำทับอีกนิดหนึ่ง นะครับ น่าสนใจนะครับท่านดูนะเห็นไหม ท่านดูนะครับ เหรียญบนเนี่ยเหรียญของน้องชายเหรียญล่างเนี่ยของผมนะครับเห็นไหม เขี้ยวคล้ายๆกันอยู่นะครับแต่มันร่องมันจะไม่คล้ายเท่านั้นเองนะครับร่องจะไม่คล้ายเท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับ เขี้ยวจะคล้ายๆกันอยู่ของผมเหรียญในนะครับ นะเหรียญนี้ของน้องเหรียญนี้ แต่สีเป็นธรรมชาติที่ผมเคยเรียนพระพุทธเจ้าพิมพ์เปิดโลกบล็อกนวะแล้วก็ รุ่นอะไรอีกสักรุ่นนะครับสุขใจบล็อกบอลนะครับก็ตัวตัดจะออกแนวเดียวกันเนี่ยไม่ทราบมาโรงงานเดียวกันหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าพิมพ์นี้บังเอิญหน้าดีมากนะครับหน้าเหมือนมากนะครับ หน้าเหมือนมากท่านดูอีกทีนะ หน้าเหมือนนะครับหน้าจำไม่ได้เลยนะครับท่านดูนะ หน้าเหมือนมากนะครับหน้าเหมือนมากเลยนะครับไม่นับโค้ดนะครับแต่ถ้าเห็นโค้ดในลักษณะผิดแบบแบบนี้ลักษณะเป็นเหรียญแล้วก็มีความยับย่นของเรือนผิวนะครับในลักษณะองค์พระไม่ความแน่นตึงนี่ล่ำตึงเห็นไหมนี่มีความขรุขระเล็กน้อยก็จะพอแยกได้แต่จากภาพถ่ายเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับนั้นหลังเหรียญ ใกล้เคียงกันมากท่านดูนะครับใกล้เคียงกันมากแต่ผมจะให้ดูยันทะลุนิดเล็กน้อยนะครับ และความยับย่นเนี่ยจะคล้ายคลึงกันเห็นไหมถ้าถ่ายภาพเบลอๆมาเนี่ยผมมองไม่ออกเลยแต่ผมยกประโยชน์ให้ว่ามันโอเคก็จึงได้ส่งมากันดังนั้นคลิปนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้แล้วก็เพื่อ กระชับ แล้วก็ ให้รู้เท่าทันสำหรับเหรียญเก๊แท้นะครับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับท่านที่ชอบนะครับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ